คุณกับสิมาลาเป็นอะไรกัน
ผมกับสิมาลา เราเป็นแค่คนรู้จักกันครับ
แล้วเมื่อคืน คุณอยู่ด้วยกันกับสิมาลาหรือเปล่า
เปล่าครับ ผมกับสิมาลาเราไม่ได้เจอกัน
เอาอย่างนี้ผมอยากบอกให้คุณรู้นะ สิมาลาเนี่ย เขาทำงานกับผม เป็นพนักงานคนสำคัญของผม ผมจำเป็นต้องรู้เรื่องราวพนักงานของผม ก็เลยต้องถามคุณตรงๆแบบนี้แหละ หวังว่าคุณคงเข้าใจนะ
เรื่องนี้ใช่ไหมครับที่คุณอยากจะคุยกับผมจริงๆเนี่ย ผมเข้าใจทุกอย่างที่คุณพูดแล้วนะ
ผมได้ยินมาว่าบ้านของคุณเนี่ยกำลังจะถูกยึดใช่ไหม ไม่ต้องสงสัยหรอก ผมทำงานในวงการอสังหาริมทรัพย์ ต้องหูตาไวเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าผมจะให้คุณมาทำงานกับผมเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องเครดิต ผมก็จำเป็นจะต้องรู้สถานะทางการเงินของคุณอยู่เหมือนกัน เพื่อประกอบการตัดสินใจไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกเรื่องหนึ่งอยากรู้เหมือนกันว่า สิมาลานี่เขาคงยังไม่รู้เรื่องบ้านของคุณใช่ไหม
ใช่ เขาไม่รู้แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องรู้ด้วยครับเพราะผมกับเขาเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่คุณบอกว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆเนี่ยผมขอบอกคุณว่าผมเองก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องของคุณหรอกนะแต่
ผมรู้นะว่าคุณต้องการอะไรผมรู้ และผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมกับสิมาลาเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันจริงๆเรื่องที่บ้านของผมเนี่ยผมก็ไม่ต้องการให้ใครมายุ่งเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผม
คุณโดม คุณมาทำอะไรที่นี่ คุณโดม คุณโดมทำอะไรที่นี่คะ
สิ
คุณทัศนัย